สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แอดมินมีแบ่งปันเลขเด่นหวยฮานอยนะคะนำมาฝากกับเพื่อนๆทุกคนค่ะ เป็นเลขเด่นสามตัวมาหนึ่งตัว ซึ่งใช้ได้ทั้งบนและก็ล่างนะคะ วันนี้เรามาดูไปด้วยกันเลยค่ะได้เวลาหวยฮานอยกันอีกแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเล่นเลขฮานอยฮานอยนี้จะออกในทุกๆวันเลยนะคะ และที่แอดมินเอามาให้ดูตรงนี้เป็นผลรางวัลของฮานอยปกตินะคะ และแอดมินก็ให้เลขไหลไว้ก็คือเลขสองเลขเจ็ดแล้วก็เลขแปดซึ่งมันก็ยังใช้งานได้ดีมากเลยค่ะ นับกันดูหน่อยนะคะว่าเดินมาแล้วกี่วันเอ่ยมีใครจดสถิติไว้ไหมคะถ้าไม่ได้จดไว้ก็ดูแค่ตรงหน้าจอนี้ก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง วันเดินมายาวนานมากเลยยังไม่หลุดเลยนะคะหนึ่งตัวก็ยังไม่หลุด ฉะนั้นเลขไหลตรงนี้ค่ะ เอาไปใช้จับคู่กับเลขเด่นสองตัวมาตัวก็ได้ หรือจะเอาไว้จับคู่กับเลขที่เรามีเลขเด่นสองตัว เราจับคู่ได้แล้วเราเอาสองเอาเลขสองเลขเจ็ดเลขแปดไปวางเป็นหลักร้อยก็ได้ค่ะ เราก็จะได้เลขสามตัวบนนะคะโอเคนะคะ เราก็เอาไปจับเป็นเลขสามตัวได้เช่นกันค่ะ หรือจะเอาเลขสองเลขเจ็ดเลขแปดไปจับคู่กับเลขเด่นสองตัว เพื่อนๆก็จะได้เลขจับคู่นั่นก็คือเลขสองตัวนั่นเองค่ะ เทคนิคแล้วก็แนวทางมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วแต่ความถนัดของใครค่ะ เอาละค่ะสำหรับใครที่แอดคะจับคู่ไม่เป็นค่ะ ไม่รู้จะเอาไปจับตรงไหน ไม่รู้จะเลือกเลขไหน ดูไม่เป็นค่ะ ถ้าอย่างนั้นไปดูที่แอดมินจับให้ก็ได้ค่ะ แต่แอดมินจับให้เป็นแนวทางนะคะ ไปดูกันค่ะ และนี่ก็คือแนวทางหวยฮานอยที่ดึงมาจากเลขไหลนะคะ เลขสอง เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปดค่ะ และแอดมินก็จับคู่ให้เป็นแนวทางตามนี้เลยนะคะ ไม่ว่ามันจะถูกหรือมันจะไม่ถูก มันก็คือแนวทางนั่นเองค่ะ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่นำไปใช้ก็เลือกเอานะคะว่าจะเอาตัวที่แอดมินลงให้ หรือจะเอาตัวที่ไม่มีนะคะ ในนี้จะมีเลขให้ทั้งหมดหลักหน่วยห้าตัว ถ้าเพื่อนๆบอกว่าหลักหน่วยที่แอดมินให้มาไม่ชอบ เพื่อนๆก็เอาอีกห้าตัวที่เหลือไปใช้ได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้สั้นๆง่ายๆเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับแนวทางเลขเด่นหวยฮานอยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันกับเทคนิคดีๆของเลขยี่กีอีกแล้วนะคะ แอดมินจะพาเพื่อนๆมาดูเทคนิคการเล่นเลขรูด วิน ปัก แล้วก็มัดนะคะ โดยเทคนิคนี้นะคะ ได้กำไรแล้วหยุดคือผู้ชนะนั่นเองค่ะก่อนที่จะไปดูเทคนิคการเล่นนะคะ แอดมินก็อยากจะแจ้งเตือนเพื่อนๆก่อนเลยนะคะว่าการลงทุนในเลขนั้นเหมาะกับนักลงทุนจริงๆนะคะ ถ้าท่านใดที่ไม่ได้มองว่ามันเป็นการลงทุน แนะนำว่าหากไม่มีทุนที่จะนำมาใช้สำหรับเพื่อที่จะลงทุนกับตัวเลข แนะนำเลยนะคะ อย่าเล่นค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนๆนำเงินทีละร้อยสองร้อยเอามาเติม เพื่อที่จะเอามาเล่นหวังว่าจะได้ หวังว่ามันจะถูก เราเราได้เอาเงินมาลงทุนน้อยๆเนี่ยค่ะ บอกได้เลยค่ะว่ามันเหมือนกับเราเอาเงินน่ะไปให้กับเขาฟรีๆ มันโอกาสในการได้มันน้อยมากค่ะ ฉะนั้นหากไม่มีทุนนะคะ แล้วก็ไม่ได้มองว่าเป็นการลงทุนแนะนำว่าไม่ต้องเล่นเลยค่ะ ดูเฉยๆก็พอค่ะนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้มันมีอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีเงินลงทุนแล้วล่ะ เราจะทำยังไง แอดมินก็แนะนำนะคะว่าถ้ามีงบอยู่ประมาณ หนึ่งพัน นะคะ เพื่อนๆก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าเราน่าจะมีโอกาสได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย นะคะ แล้วก็ถ้ามีงบสัก สองพัน ก็ตั้งเป้าไว้ที่ สามร้อยถึงห้าร้อย ค่ะ และถ้าเรามีเงินทุนงบเรามีงบเยอะหน่อย สามพันถึงห้าพัน นะคะ เราก็จะตั้งเป้าอยู่ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ได้ค่ะ ฉะนั้นเพื่อนๆดูนะคะว่าเรามีงบเท่าไหร่นะคะ เราก็ตั้งเป้าตามนั้นเห็นไหมคะ และถ้าเพื่อนๆมีแค่ร้อย สองร้อย อย่างเงี้ยค่ะ เติมทีละร้อย เติมทีละสองร้อย เพื่อนๆจะตั้งเป้าเท่าไหร่คะ ตั้งเป้า ยี่สิบบาท สามสิบบาท อย่างเงี้ยเหรอคะ ถ้ามีทุนน้อยแนะนำว่าอย่าเล่นนะคะ เอาละค่ะ เหมาะสำหรับนักลงทุนนะคะ สำหรับการเล่นเลขรูดสิบเก้าประตูนะคะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเคยเห็นนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เองค่ะ หน้าตาของเลขรูดสิบเก้าประตูก็คือ เขาจะมีเลขให้สองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ เลขสองตัวมาหนึ่งตัว ให้เล่นรูดสิบเก้าประตูบนและก็ล่าง แต่ถ้าจะถามว่าถ้าจะให้ถูกวิธีทั้งหมด ครอบคลุมทั้งหมดของการเล่นเลขสองตัวมาหนึ่งตัวคืออะไรคะแอด คำตอบก็คือวิ่งบนแล้วก็รูดสิบเก้าประตูล่างนะคะ แต่ส่วนใหญ่มักจะไม่ชอบวิ่งกันใช่ไหมคะ ฉะนั้นเมื่อไม่ชอบวิ่งกัน เราก็จะเสี่ยงกันนิดนึงค่ะ ออกจะเสียวหน่อยๆ นั่นก็คือเล่นแค่รูดสิบเก้าประตูบนแล้วก็ล่างนั่นเองค่ะ เทคนิคก็จะมีเล็กๆน้อยๆไม่ยุ่งยากนะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ รูดสิบเก้าประตูบนล่างเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือให้เลขมาสองตัวนะคะ แล้วก็มันจะมาแค่ตัวเดียว ด้านล่างนี้ก็คือจับคู่ให้ นั่นก็คือเด่นเจ็ดกับแปด ถ้าเกิดว่าบางคนไม่ชอบรูด แต่ชอบเสียวลงไปอีกก็คือเสี่ยงลงไปอีกก็คือจะแค่เล่นเลขจับคู่บนล่างไปกลับนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ให้ศูนย์กับสี่ ฟันศูนย์ ความหมายก็คือระหว่างศูนย์กับสี่เนี่ยไม่ชอบเล่นศูนย์กับสี่ ไม่ชอบเล่นเลขสองตัวจะเล่นเลขตัวเดียว ก็เลือกเลขศูนย์ตัวเดียวได้นะคะ หรือถ้าไม่เล่นเลขศูนย์ตัวเดียว ชอบเสี่ยงลงไปอีกก็เจาะอย่างเดียวค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเจาะให้ ถามว่าเลขเจาะเข้าบ่อยไหม บอกได้เลยค่ะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ เพราะเลขยิ่งน้อยโอกาสเสี่ยงก็ยิ่งเยอะค่ะ พอจะเข้าใจกันนะคะ อันนี้ก็สองตัวมาตัวเช่นกันค่ะสองตัวมาตัวเหมือนกันก็คือให้เลขสี่กับเลขเก้าแล้วก็ slash เลขสี่ ความหมายก็คือให้เลขสี่กับเลขเก้าเน้นเน้นเลขสี่นั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็เช่นกันค่ะ เลขสามกับเลขศูนย์เน้นเลขศูนย์นะคะ ด้านล่างตรงนี้ที่เห็นก็คือการจับคู่ให้เช่นเดียวกันค่ะ และเขียนห้อยไว้ว่าติดเบิ้ลตอง ความหมายก็คือรอบนี้ติดเบิ้ลก็ได้ ติดตองไว้หน่อยก็ดีนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็คือเทคนิคนะคะ ส่วนอันนี้ก็เช่นกันค่ะสองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ ให้เลขสองกับเลขศูนย์ ตัวใหญ่ๆข้างหน้าเนี่ยค่ะ คือตัวเน้น แสดงว่าระหว่างสองกับศูนย์เนี่ยเน้นเลขสองนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ค่ะ ล่าสุดที่จะต้องให้เล่นรอบถัดไป ให้เด่นหกกับเจ็ด และเน้นที่เลขหกนะคะ ตรงนี้ก็คือจับคู่ให้ จับคู่ให้ แล้วก็อันนี้มีเลขสามตัวให้ แล้วก็บอกว่าติดเบิ้ลตองด้วยนะรอบนี้ โอเคค่ะ นี่ก็คือเทคนิคของการวางของแอดแต่ละท่านนะคะ อันนี้ก็เป็นของแอดท่านเดียวกันค่ะ ให้เลขสี่กับเลขห้า เน้นที่เลขสี่นะคะ ให้เลขสองกับเลขสาม เน้นเลขสองค่ะ อันนี้ก็ให้หนึ่งกับสองแล้วก็เจาะ ส่วนผลรางวัลถูกมากน้อยแค่ไหนอย่างไร เพื่อนๆก็ดูเอาตรงนี้ได้นะคะ จะบอกว่ามีถูก แล้วก็มีฟันนะคะ แล้วก็มีเจาะ อันนี้ก็มีถูก มีฟัน มีเจาะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือถูกเฉยๆ แอดเขาก็จะไม่ได้เขียนว่าเจาะหรือฟัน เราก็สามารถดูเองได้นะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ ถูกค่ะ มีเจาะด้วย มีฟันด้วยนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ ไม่ยากนะคะ เอาต่อไปค่ะ หลังจากนี้เทคนิคก็คือเลือกเล่นเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ความหมายก็คืออาจจะมีแอด สองถึงสาม ท่านสลับกันมาวางเลขให้ ฉะนั้นให้เราเลือกเล่นตามเพียงแค่คนเดียวนะคะ หรือตามอย่างเดียวที่เราต้องการจะตามนั้นค่ะ เลือกหนึ่งคน และเลือกหนึ่งอย่างที่เราอยากจะเล่นตามจนได้กำไรแล้วหยุดนะคะ และการเล่นเลขรูดสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ ก็คือเลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเทคนิคของการลงทุนนะคะ แอดมินจะให้ดูเป็นสรุปนะคะ อันนี้ในลักษณะตัวละหนึ่งนะคะ เราจะเทียบในอัตราส่วนตัวละหนึ่งนั่นเองค่ะ ถ้าเราเลือกเล่นด้วยเทคนิคเล่นทั้งสองตัวเลยนะคะ ทั้งบนแล้วก็ทั้งข้างล่างนะคะ เราจะใช้ทุนอยู่ที่เจ็ดสิบหกกำไรอยู่ที่สิบสี่นะคะ และถ้ามันเด้งนะคะบนล่างเราก็จะรับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่นั่นเองค่ะ ในกรณีที่สองค่ะ ถ้าเราเลือกเลขเฉพาะเลขเด่นมาแค่ตัวเดียวนะคะ แล้วเรารูดสิบเก้าประตูบนล่าง เราจะใช้ทุนอยู่ที่สามสิบแปดนะคะ แล้วก็ถ้าเลขมันเด้งนะคะถ้าไม่เด้งเราก็ได้ห้าสิบสอง แต่ถ้ามันเด้งบนล่างเราก็รับไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเล่นแต่ตัวเจาะล่ะ ตัวเจาะที่เป็นสองตัวบนล่างไปกลับนะคะ ก็จะใช้ทุนอยู่ที่สี่สิบ กำไรที่ห้าสิบนะคะ และถ้ามันเด้งบนล่างเพื่อนๆก็รับไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบ และนี่ก็คือต่ออัตราส่วนต่อหนึ่งนะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นว่าอัตราส่วนต่อหนึ่งเนี่ยเราจะต้องใช้ทุนประมาณนี้ ถูกไหมคะและแอดมินก็แนะนำว่าเราไม่ควรที่จะเล่นตัวละหนึ่ง เพราะว่าถ้าตัวละหนึ่ง เพื่อนๆก็ดูอัตราส่วนที่จะได้นะคะ วันหนึ่งเราจะได้สักเท่าไหร่ และมีโอกาสในการตามทุนเท่าไหร่ ฉะนั้น เทคนิคในการเล่นก็คือเราต้องมีงบหรือแบ่งเงินทุนออกมาไว้สำหรับตามเลข หกถึงแปด รอบนั่นเองค่ะ ดังตัวอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าถ้าเรามีงบอยู่ที่ หนึ่งพัน เราก็ตั้งเป้าแค่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ได้ หนึ่งร้อย สองร้อย ก็รีบหยุดนะคะ เพราะว่างบ หนึ่งพัน บาท เวลาเอามาลงทุนแล้วโอกาสที่เราจะต้องใช้ตามเลขประมาณ หกถึงแปด รอบ ในจังหวะที่ถ้าเราบังเอิญเจอเลขมันหลุดพอดีนะคะ โอเคค่ะ เทคนิคก็คือให้เพื่อนๆเลือกเล่นเพียงอย่างเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเล่นเนี่ยค่ะ เทคนิคมีทั้งหมดสามตัว เลือกเล่นเพียงอย่างเดียวได้กำไรแล้วหยุดค่ะ ไปดูกันต่อค่ะ ต่อกันด้วยเลขปักหลักนะคะ ซึ่งแอดมินแนะนำก็คือปักหลัก หก ตัวนั่นเองค่ะ ทำไมต้องเป็น หก ตัวไม่เป็น ห้า ตัว ห้า ตัวก็ได้เช่นกันค่ะ ห้า ตัวก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ อัตราในการถูกนะคะ ส่วน หก ตัวก็จะเยอะมากขึ้นหน่อยนั่นเองค่ะ และถ้า หก ตัวเราก็จะได้ทุนอยู่ที่ หกสิบ นะคะ กำไรก็จะอยู่ที่ สามสิบ นั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราก็ไม่เล่นกันอยู่แล้วค่ะ หกสิบ ได้ สามสิบ ถูกไหมคะ แอดมินแนะนำว่าเหมาะสำหรับนักลงทุน ฉะนั้นขั้นต่ำก็คือตัวละ ห้า นั่นเองค่ะ เราก็จะใช้ทุนอยู่ที่ สามร้อย นะคะ เราก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ หรือถ้าเราใช้ทุนที่ สิบ นะคะ ก็จะเป็นทุน หกร้อย ได้มาที่ สามร้อย นะคะ เราได้ตามเป้าแล้วเราก็หยุดแล้วก็ถอนนะคะ ซึ่งในห้องก็จะมีการวาง สิบ บน รูดหน้าบนอย่างนี้นะคะ ถ้าให้มาในลักษณะแบบนี้เพื่อนๆเห็นแบบนี้นะคะ นั่นก็คือเลขปักหลัก สิบ บน หก ตัวนะคะ ซึ่งเป็นชุดยาวสามารถที่จะส่งโพยเดิมได้นั่นเองค่ะ จิ้มครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ครั้งต่อไปก็ดึงโพยเดิมมาแล้วก็ส่งได้เลยนะคะ ไม่ใช่แบบต่อรอบนะคะ ถามว่าแบบต่อรอบมีไหม ก็มีบ้างเช่นกันค่ะ แต่ว่าแอดมินก็จะมีทั้งแบบชุดยาวแล้วก็มีทั้งแบบต่อรอบให้นั่นเองค่ะ ส่วนผลรางวัลก็เท่าที่เห็นก็ตามนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างทั้งสองแบบให้กับเพื่อนๆดู ใครที่อยากดูรายละเอียดมากขึ้นก็สามารถกดหยุดวิดีโอแล้วก็ดูรายละเอียดได้เลยนะคะ อันนี้ก็ถามว่าอยากจะได้กำไรเท่าไหร่ที่เราตั้งเป้า วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อย หรือแม้แต่ หนึ่งพัน อันนี้ก็สามารถที่จะวางแผนการลงทุนได้ตามเป้าแล้วก็หยุดนะคะ ต่อไปค่ะ ตามมาด้วยเลขวิน แปด ตัวนั่นเองค่ะ เลขวิน แปด ตัว มันจะมีทุนทั้งหมด ห้าสิบหก ตัวใช่ไหมคะ และเราก็จะได้ สามสิบสี่ ค่ะ ฉะนั้นวิธีการลงทุนถ้าตัวละ ห้า นะคะ ก็จะทุนอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ได้มาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ถ้าทุนตัวละ สิบ นะคะ จะทุนอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ได้มาที่ สามร้อยสี่สิบ นะคะ อย่าลืมค่ะ เช่นกันนะคะ ได้แล้วหยุดนะคะ เราก็จะเก็บกำไรในทุกๆวันนั่นเองค่ะ ส่วนเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นนะคะ อย่างแอดมินเอามาให้ดูอันนี้ก็เป็นตัวอย่างค่ะ วินล่างนะคะ วินล่างบอกว่าไม่มี ห้า กับ แปด แอดมินก็จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนวิธีการลงทุนเท่าไหร่ได้ยังไงตรงนี้ก็ได้ลงไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ เอาตัวอย่างมาให้ดูทั้งสองตัวอย่างนี้นะคะ วิธีการเป็นแบบไหนอย่างไรเห็นไหมคะ มีการได้บ้างมากน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ อยากได้วันละเท่าไหร่ อย่าลืมวางแผนการลงทุนได้แล้วก็หยุดนะคะ โอเคค่ะ นี่เลยค่ะ เพื่อนๆจะถามว่าแล้วเลขหลุดมีไหม เลขที่แอดมินวางในห้องมีหลุดไหมคะคำตอบนะคะแอดมินตอบด้วยใจจริงเลยค่ะ ตรงๆเลยนะคะ มีแน่นอนค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะยี่กีไม่มีสูตรใดๆตายตัว และไม่มีสูตรไหนที่จะเดินยาวนานต่อเนื่อง สูตรยี่กีมีถูกแล้วก็มีผิดเป็นปกติค่ะ และแอดมินที่วางเลขให้ถึงแม้ว่าแอดมินจะมีสูตรเฉพาะตัว มีเทคนิคการเล่นเลขของตัวเอง และมีเทคนิคการดูเลขแล้ว บางครั้งการที่เราดูแล้ว คิดว่ามันจะมี มันจะถูก มันจะออกตามนี้ เมื่อเราเอามาวางให้สมาชิกได้เล่น บางครั้งมันก็ผิด บางครั้งมันก็ถูก ฉะนั้นไม่ว่าการลงทุนใดๆย่อมมีความเสี่ยง การเลือกสูตรไหนมาเล่นก็ย่อมมีความเสี่ยง เท่าๆกันนะคะโอเคค่ะ ทีนี้สิ่งสำคัญที่แอดมินอยากจะฝากเพื่อนๆเลยก็คือ แทนแทนแทน ยี่กีไม่มีสูตรการคิดเลขที่ตายตัว แต่จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคิดในทุกครั้งที่เล่น และเทคนิคที่เราจะชนะยี่กีได้นั่นก็คือ วางแผนการลงทุน เล่นได้กำไรแล้วให้รีบหยุดนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ในแต่ละวัน หรือในแต่ละช่วงเวลา ให้เล่นตามแผนการลงทุนที่วางไว้นะคะ เล่นได้แล้วให้หยุดพักทันทีและถอนจ้า วางเมื่อไหร่ก็ค่อยมาเล่นใหม่เก็บใหม่นะคะ เรามีเวลาในการเก็บตลอดแล้วก็บ่อยๆค่ะ และหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นเทคนิคและแนวทางให้กับเพื่อนๆนำไปปรับใช้ปรับเล่นให้เกิดประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ